วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมาสัมผัสกับลำธาร ซึ่งลำธารสายนี้เนี่ย สายนี้จะมาจากน้ำตกนะครับแล้วก็ ลงไปเนี่ยก็จะเจอหมู่บ้านนะครับ แต่อีกสายหนึ่งเนี่ยนะครับก็มาจากบน เขาสูงนะครับ ซึ่งเห็นสายเล็กๆแบบนี้เนี่ย ก็จะมีลำธารแยก เล็กๆน้อยๆนะครับมากมายเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูนะครับสองฝั่งลำธารเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย จะพาท่านผู้ชมไปดู ตาน้ำหรือน้ำผุดที่อยู่ในผืนป่า เชิญครับ เห็ดโคนเล็กเนี่ยนะครับก็สามารถนำไปรับประทานได้นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือกระทือนะครับ ดอกเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปต้มรับประทานได้จิ้มน้ำพริกนะครับแล้วก็หน่อ นี่คือกระทือนะครับ นี่นะครับก็จะมี แยกของลำธาร ซึ่งเป็นลำธารน้ำ หลายสายนะครับ มาเชื่อมกัน เดี๋ยวเราไปดูต้นชกต้นซกต้นเต๋ากันนะครับ ชื่อในแต่ละท้องถิ่นก็จะไม่เหมือนกัน ลูกเต๋าเนี่ยก็จะนำมาทำเป็นลูกชิดนั่นเองนะครับ ที่เราเห็นนี้นะครับก็คือลำธารที่มีน้ำไหลมาจากที่สูงนะครับบนเขาสูงแต่บริเวณแถวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีแยก ลำธารเล็กลำธารน้อยนะครับเหมือนกับลำห้วยขนาดเล็ก แต่เราดูนะครับว่า จะมี น้ำไหลมาตลอดเลยมารวมกับลำธารใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าลำธารเนี้ย มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามลำธารนี้ไปนะครับ เรามาดูนะครับว่าสายน้ำอันนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับ ลองค่อยๆตามไปดูนะครับ ป่าผืนนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับ มีความชุ่มชื้น สภาพป่าชุ่มชื้น มีความชื้นสูงนะครับ เราจึงเห็นป่าที่เขียวชอุ่มแบบนี้ สายน้ำนี้ นะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆสายน้ำนี้มาจากไหน แน่นอนที่สุดนะครับมาจากภูเขามาจากผืนป่า ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็คือแหล่งต้นน้ำลำธารที่มีความสำคัญนะครับ เป็นที่กักเก็บน้ำ และค่อยๆปลดปล่อยมาเป็นตาน้ำ ตาน้ำเล็กตาน้ำน้อย จนเกิดกลายเป็นลำธารนะครับ น้ำที่เราเดินตามมาเมื่อสักครู่นะครับก็สิ้นสุดอยู่ตรงนี้ นี่คือ เรียกว่าเป็นตาน้ำขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง เราจะเรียกว่าน้ำผุดนั่นเอง จะไม่แห้งนะครับ เรามากี่ครั้งก็จะไม่แห้งเลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยเราจะเห็นน้ำเขาผุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ไหลเป็นทางแบบนี้มีปลาอาศัยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือแหล่งต้นน้ำลำธารที่มีความสำคัญนะครับต่อชีวิต ต่อทรัพยากรธรรมชาติที่เราเห็นกันนะ ต้นไม้เขียว อุดมสมบูรณ์มากนะครับ มีต้นไม้ขนาดใหญ่ มีความเย็นมีความชุ่มชื้นนะครับ อากาศดีมากถึงแม้ว่าจะมีแสงแดด แต่ก็ยังสร้างความชุ่มชื้นให้กับ ผืนป่าแห่งนี้ จนกลายเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่มีความสำคัญ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับท่านผู้ชม คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ